สถานีวิทยุสราญรม AM 1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
รักโลก รักเรา รักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการรักสิ่งแวดล้อมนะครับผมนะครับ พบกับเรานะครับได้ทางสถานีวิทยุสราญรมย์นะครับกระทรวงการต่างประเทศ วิทยุการทูตเพื่อประชาชนนะครับผมทางคลื่นความถี่ AM 1575 kHz นะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.และถึง 18 น.นะครับผมนะครับวันนี้ดำเนินรายการโดยผมนะครับแคนปฐวีสารวันครับ
ค่ะหวานเอกปวีณอนุสนธิ์ค่ะ
นะครับก็พบกับเราได้ทุกวันจันทร์นะครับ เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่าสิ่งดีๆนะครับ ผมให้ท่านผู้ฟังได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
Green Ocean Strategy นะครับเป็น นโยบายใหม่เหมือนกันที่กำลังเป็นที่
ใช่ค่ะ
สนใจนะครับของหลายๆประเทศทั่วโลกเลย
จะเน้นไปที่องค์กรภาคธุรกิจนะคะในยุทธศาสตร์ Green Ocean นี้ค่ะ
ครับผมนะครับ ก็มาเริ่มกันที่เขาเรียกจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ดีกว่าว่าเกิดจากอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
กระแสโลกร้อนของเราแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป แล้วก็พบเห็นได้อย่างมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ในโลกของเราปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ธุรกิจแล้วก็หลายๆภาคส่วนเองก็พยายามจะรณรงค์
หันมาทำ CSR มากขึ้นเป็นหรือมาจากคำเต็มที่ว่า Corporate Social Responsibility นะคะก็คือการที่ภาคธุรกิจเข้ามารับผิดชอบต่อสังคมเนาะพี่แคน
ใช่ครับผมก็เพราะว่าผลกระทบจากวิกฤตการณ์ทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบต่อผลกระทบทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าง่ายว่าผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็กระทบต่อทุกภาคส่วน
ค่ะ
นะครับผม แล้วก็โครงการทางด้าน CSR ของหลายๆบริษัทเองเนี่ยก็ยังได้เป็นปัจจัยหนุนเสริมนะครับ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยให้หันมารักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับผม
ใช่ค่ะ
น้องหวานเชิญต่อเลยครับ ข้อมูลจากทาง PSB ว่าไงครับผม
ค่ะ PSB เนี่ยเป็นบริษัทเป็นสำรวจความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับ การพัฒนาที่ยั่งยืนในปี 2009 คศ 2009 นะคะก็คือว่า เขาเข้าไปสำรวจพฤติกรรมของผู้บริโภคอะค่ะว่านอกจากเรื่องราคาคุณภาพความสะดวกสบายแล้วเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยสนใจปัจจัยใดในการเลือกซื้อสินค้าบ้างค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า ปัจจุบันเนี้ยค่ะผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้สนใจเพียงแค่คุณภาพความสะดวกสบายและคุณธรรมในการประกอบการแล้วแต่ว่าไปสนใจถึงความปลอดภัยสุขอนามัยแล้วก็คุณ คุณภาพของชีวิตด้วยตรงเนี้ยค่ะก็เลยทำให้เขาหันมาสนใจเกี่ยวกับ เรื่องผลิตภัณฑ์และบริการที่รักสิ่งแวดล้อมและเป็นมิตรต่อผู้บริโภคเนาะอืม
ว่าง่ายๆนะครับว่าคุณภาพสินค้าเนี่ยหรือว่ากลไกทางด้านการใช้สินค้าในปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่คือเราไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพมากมายเท่าไหร่นักแล้วเนี่ยแต่ว่าเราต้องการจะดูว่าสินค้าเนี่ยทำให้เราสามารถมีสุขภาพดีไหมสามารถที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้นหรือเปล่าแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรยากาศรอบตัวเราเนี่ยเป็นมิตรกับเราไหมเราจะอยู่ในอากาศที่ บริสุทธิ์หรือว่าเราจะอยู่ในอากาศที่เขาเรียกว่าเป็นพิษเป็นมีมลพิษแล้วก็เราจะ
ค่ะ
ต้องอยู่มันกับมันไปอีกนาน
ก็คือหรือเรียกง่ายๆว่ามองไปในระยะยาวมากขึ้นเนาะอืม
ใช่ครับผมนะครับก็ด้วยอุปสงค์ทางด้านเขาเรียกว่าอุปสงค์ทางด้าน Green Demand หรือว่าอุปสงค์สีเขียวของผู้บริโภคเนี่ยก็ได้ผลักดันให้ธุรกิจนะครับในปัจจุบันก็ ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนากระบวนการการผลิตของเขาเนี่ยให้มีการดำเนินงานเพื่อรักษาโลกรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เราจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในทางโฆษณาน่ะก็จะเน้นมีการแบบ
ค่ะ
ใส่ green นู่นใส่ green นี่จะต้องมีองค์ประกอบที่รักสิ่งแวดล้อมแล้วก็เราสามารถที่จะใช้แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะก็คือเพื่อบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยผลิตมาอย่างรักสิ่งแวดล้อมเนาะเป็นผลิตภัณฑ์สีเขียว เพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยค่ะเห็นว่าเอออะอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์นี้เนาะเพื่อ ความปลอดภัยในระยะยาวของตัวเองในโลกที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่ครับ คือผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยเราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ Green Product หรือว่าผลิตภัณฑ์สีเขียวนะครับ
Product ใช่
ซึ่ง ผลิตภัณฑ์สีเขียวเนี่ย ถ้าผู้ฟังได้จำได้ว่าเราได้เคยพูดถึงเรื่องนี้ไปเนี่ยเราก็จะเน้นถึงเรื่อง Green Label เราพูดถึงเรื่อง Green Label มาก่อนครับคือฉลากสีเขียว ซึ่งฉลากสีเขียวเนี่ยก็จะพบได้ตามทั่วไปใน
อืม
Green Product หรือว่าผลิตภัณฑ์สีเขียวนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับผม ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีต้นทุนต่ำรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทุกคนสามารถใช้ได้
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็แนวคิดกรีนต่างๆเนี่ยนะคะก็คือถูกเข้านำมาใช้ในกระบวนการต่างๆของการผลิต ผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัท เหล่านี้นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็น Green Design หรือการออกแบบอย่างรักโลกแบบสีเขียวหรือว่า Green Purchasing ก็คือการซื้อแบบสีเขียว Green Logistics ก็คือการขนส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นขนส่งภายในประเทศหรือขนส่งระหว่างประเทศก็ตาม หรือว่า Green Meeting ก็คือการประชุมสีเขียวเนาะการ หรือว่า Green Marketing ก็คือขายแบบสีเขียวแล้วก็ Green Service ก็คือบริการแบบสีเขียว
ครับผมและที่สำคัญนะครับ อย่างที่เราพูดไปในเทปที่แล้วคือเรื่องของการนำขยะรีไซเคิลกลับมาใช้นะครับผมก็เรา ในโครงการนี้เองเนี่ยก็ยังได้นำหลักการที่เรียกว่า greening waste นะครับ greening waste คือการนำขยะรีไซเคิลพยายามที่จะแปรสภาพแล้วก็แปรรูปให้กลายเป็นวัตถุดิบ ในกระบวนการธุรกิจของ ทั่วไปเนี่ยให้กลายเป็น ผลิตภัณฑ์สีเขียว นะครับผมก็
ใช่ค่ะหรือเรียกโดยรวมว่าทั้งหมดทุก process เนี่ยนะคะก็คือเรียกโดยรวมว่า Green Business ก็คือธุรกิจแบบสีเขียวที่รักโลกนั่นเองค่ะ
นะครับผมก็ตรงนี้เองเนี่ยก็
ค่ะ
Green Business เองเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นโครงการหลักที่ เป็นโครงการหลักที่เรากำลังดำเนินการภายใต้ strategy ที่เรียกว่า Green Ocean Strategy นั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับก็ตรงนี้เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะผลักดันนะครับธุรกิจนี้ให้กลายเป็นธุรกิจหลักแล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยก็จะได้นำหลักการนี้ไปปรับใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐแล้วก็ภาคประชาสังคมเองเนี่ยการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็การรักโลกเนี่ยก็เป็นเทรนด์แล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายหลักในการดำเนินงานทุกๆส่วนภาคในทุกภาคส่วนของปัจจุบันเนี่ย
ใช่ค่ะทั้งกระทรวงเองกระทรวงการต่างประเทศของเราเองหรือว่าในระดับโลกระดับระหว่างประเทศก็คือ UN เนาะหรือองค์การสหประชาชาติเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการผลิตสีเขียวเนี่ยมันก็เป็นประเด็นสำคัญในระดับโลกระดับระหว่างประเทศค่ะ
ครับผมนะครับ น้องหวานครับเดี๋ยว
ค่ะ
รบกวนน้องหวานเล่าเรื่องขององค์ประกอบนี้ให้คุณผู้ฟังฟังสักนิดนึงครับว่า
ใช่ค่ะ
องค์ประกอบของ Green Ocean Strategy เนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
Green Ocean Strategy นะคะหรือแปลเป็นไทยว่ากลยุทธ์แบบGreen แบบว่ามหาสมุทรสีเขียวเนาะ ตรงเนี้ยก็คือแบ่งได้เป็นสองส่วนหลักค่ะก็คือ เป็นการจัดการในระดับระบบ หรือที่เขาเรียกว่ากำกับดูแลด้วยธรรมาภิบาลสีเขียวเข้าไปดูในเรื่องของระบบว่ามีกระบวนการการผลิตที่ รักสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าแล้วก็ต่อมาส่วนที่สองก็คือเข้าไปดูเรื่องของคนเข้าไปดูการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยของคนว่ารักสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะคะตรงนี้นะคะคืออย่างที่บอกอย่างที่พี่แอนพูดไปนะคะว่า Green Ocean Strategy เนี่ยกำลังเป็นเทรนด์ที่กำลังมาในโลกตอนนี้เลย เนื่องจากว่าในส่วนของภาคธุรกิจเนี่ยค่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะมีสองส่วนที่เรียกว่า Blue Ocean หรือมหาสมุทรแบบสีคราม แล้วก็แบบ Red Ocean หรือมหาสมุทรสีแดงตรงนี้ค่ะ ขอเกริ่นถึง Red Ocean ก่อนเนาะไอ้มหาสมุทรสีแดงเนี่ยก็คือการที่ภาคธุรกิจเนี่ยค่ะเข้าไปทำธุรกิจโดยการมุ่งเน้นเอาชนะคู่แข่งในตลาด แย่งส่วนแบ่งตลาดกันโดยไม่สนใจเลยว่าจะรักสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าหรือว่าผลิตนวัตกรรมใหม่หรือเปล่าแค่ไหนยังไงแต่ว่า เมื่อเวลาผ่านมาอ่ะก็เกิด Blue Ocean เนาะหรือมหาสมุทรสีครามตรงนี้ค่ะก็คือการที่ภาคส่วนธุรกิจเนี่ยเข้าไป โดยการที่ผลิตสิ่งของต่างๆที่ยกระดับการเติบโตการสร้างนวัตกรรมทางคุณค่าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาแบบอยากจะได้ของที่ภาคส่วนของภาคธุรกิจเนี่ยผลิต ทีนี้ด้วยความที่ Blue Ocean เนี่ยเมื่อทำไปแล้วคนก็ภาคธุรกิจต่างๆหลายๆบริษัทก็เริ่มเข้ามาทำเริ่มมาแย่งตลาดกันมากขึ้นก็กลายเป็น Red Ocean เนาะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์แบบ Green Ocean เนี่ยก็เลยกำลังเป็นเทรนด์ในภาคธุรกิจก็ เป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดเลยค่ะที่ภาคธุรกิจเนี่ยกำลังย้ายจาก Blue Ocean มา Green Ocean อืม
ก็นะครับก็เป็นการเปลี่ยนเทรนด์นะครับตลาด
ใช่
ครั้งใหญ่นะครับของเขาเรียกระบบตลาดโลกนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การแข่งขันแบบเดิมๆหรือการดำเนินธุรกิจแบบเดิมๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะซื้อใจของผู้บริโภคได้อีกต่อไปนะครับผม
ใช่ค่ะ
ต่อมาเรามาพูดถึงเขาเรียกว่า กล
เข้าไปดูที่ระบบ
ใช่กลยุทธ์ของ Green Ocean นะครับก็ได้แบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็เป็นส่วนของระบบนะครับแล้วก็ส่วนของคนนะครับในส่วนของระบบเนี่ยเราจะเรียกว่าระบบที่กำกับดูแลด้วยธรรมาภิบาลที่ดีนะครับหรือ
ค่ะ
Green Governance นะครับและเรื่องของคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เราจะเน้นเรื่องของ Green Habit นะครับหรือว่า อุปนิสัยสีเขียวนะครับผม
อุปนิสัย
มาที่เรื่องแรกก่อนคือเรื่องของ Green เรื่องของระบบนะครับหรือ Green Governance นะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะครับผม ก็3ส่วนนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของการใช้ ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนะครับหรือ resource efficiency นะครับภาระรับผิดชอบในกระบวนการหรือเรียกว่า process accountability หรือประสิทธิ์แล้วก็อันสุดท้ายนะครับคือประสิทธิผลในตัวผลิตภัณฑ์นะครับคือ product effectiveness นะครับผมก็นะครับก็มาถึงส่วนที่เป็น ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนที่เป็น resource efficiency นะครับก็คือเป็นส่วนที่ดูเรื่องของการพัฒนาการผลิตการนำเข้านะครับคือตรงนี้เองเนี่ยก็จะคำนึงถึงของการคำนึงเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่านะครับก็คือในปัจจุบันเองเนี่ยทรัพยากรทั่วโลกก็เขาเรียกว่ามีปริมาณที่ลดลงแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาได้อย่างง่ายดายเหมือนแต่สมัยก่อนเพราะฉะนั้นในการใช้ทรัพยากรแต่ละครั้ง
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าในแต่ละการผลิตเองเนี่ย ต้องคำนึงถึงการใช้อย่างรู้คุณค่าใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีจำนวนเพียงเท่านี้แต่เราต้องการจะผลิตประมาณนี้มันเหมาะสมหรือไม่หรือว่าจะต้องทำอย่างไรให้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรดังกล่าวนะครับก็คือใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าแล้วก็ยังครอบคลุมถึงเรื่องของการลดของเสียแล้วก็มลพิษที่เกิดขึ้นในปลายทางด้วยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มาตรการในการใช้ เรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าเนี่ยวันนี้มาตรการเรื่องของการประหยัดพลังงานการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่นะครับหรือว่าการนำวัสดุที่หมดสภาพการนำขยะมารีไซเคิลอย่างที่เราได้พูดกันก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่านะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ยังรวมถึงเรื่องของการ เขาเรียกว่า ค้นหาทรัพยากรจากแหล่งที่ใกล้เคียงก่อน แล้วค่อยไปหาทรัพยากร ในระยะไกล
อ่า
ซึ่งจะเป็นการลดการขนส่ง
เพื่อ อืม ใช่ค่ะ
ด้วยนะครับผม
ก็จะไม่เกิดมลพิษเนาะอืม
ใช่ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ process accountability นะครับ process accountability หรือว่าภาระรับผิดชอบในกระบวนการนะครับผม ก็คือเป็นเรื่องของการนำกระบวนการการดำเนินธุรกิจด้วยการพิจารณาด้วยตัว process นะครับ คือกระบวนการเนี่ยก็จะกำหนดออกจากองค์กรถูกไหมครับ
ใช่
ก็ทีนี้คือเราก็จะดูว่ากระบวนการที่ใช้เนี่ยมันสามารถที่จะ adapt เข้ากับการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าที่เราพูดถึงเมื่อตอนแรกได้หรือไม่ แล้วก็ กระบวนการเนี่ยมีแนวทางในการรับผิดชอบต่อสังคมหรือเปล่า
รวมทั้งผู้ปฏิบัติงานด้วยเนาะอืม
ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว process เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดสาเหตุ แล้วก็กำหนดเป็นตัวกำหนด output หรือว่า ผลที่เกิดจากการผลิตเนี่ย ก็ต้องดูว่าสาเหตุและผลเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ
หรือส่งผลกระทบต่อ เขาเรียกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการกำหนดตัวกระบวนการให้อิงกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ก็เป็นสิ่งที่ทุกบริษัทและทุกเขาเรียกว่าทุก องค์กรเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญนะครับผม
อืม ใช่
ครับ
รวมทั้งกำหนดถึงแนวปฏิบัติ ให้คนที่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานภายในภาคส่วนธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นจัดให้มีระบบการทำงานที่มุ่งเน้นความปลอดภัยและสุขอนามัยในสถานที่ทำงานตรงนี้ค่ะก็คือเป็นความรับผิดชอบที่มีต่อพนักงานเนาะหรือว่าการมีระบบป้องกันมลพิษที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติงานรวมทั้งการจัด ให้มีสถานที่ทำงานที่สะอาดเพื่อความปลอดภัยจากอันตรายที่อาจจะเกิดจากโรคภัยและก็อุบัติเหตุให้พนักงานของตัวเองด้วยค่ะ ใช่ก็คือจะมีทั้งสองส่วนทั้ง ความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคและความรับผิดชอบต่อพนักงานของตัวเองอืม
ครับผมแล้วก็ในส่วนสุดท้ายของตัวระบบธรรมาภิบาลที่ดีนะครับ หรือ Green Governance เนี่ยคือเรื่องของ Product Effectiveness นะครับ หรือว่าประสิทธิภาพของเอ้ย ประสิทธิผลของตัวผลิตภัณฑ์นะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็เราพูดถึงทั้งตัวกระบวนการไปแล้วนะครับ พูดถึงทั้งตัว
ความรับผิดชอบ
ใช่ความรับผิดชอบ แล้วก็ตัวการใช้ทรัพยากรไปแล้ว ทีนี้คือพูดถึงตัวผลนะครับ ผลที่เกิดจากกระบวนการก็คือผลิตภัณฑ์นั่นเอง
ก็คือผลิตภัณฑ์อืม
ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย แล้วก็ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ใช้ง่ายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็สามารถที่จะใช้ ควบคู่ไปกับการพัฒนาที่ยั่งยืนได้
ใช่ค่ะก็คือแล้วก็รวมทั้งถึงไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วยก็คือใส่ใจผู้บริโภคใส่ใจสุขภาพของผู้บริโภคด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ต่อไปเราจะไปเริ่มกันที่แนวคิดGreen
ครับผม
Ocean ที่ส่ง กับอุปนิสัยของบุคคลเนาะอืม
หรือว่าเรื่อง Green Habit นะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องนะครับเราพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับคือในด้านการสร้างอุปนิสัยของบุคลากรเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะดำเนินไปสู่เป้าหมายตามแนวคิด
อืม
Green Ocean นะครับที่เราได้พูดไปถึงตอนต้นนะครับคือการที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับหรือว่าของคนทุกคนในสังคมเนี่ยมันต้องเริ่มที่กระบวนการนะครับ rethink ก่อนนะครับ
ค่ะ
Rethink นะครับ rethink คืออะไรครับน้องหวาน
Rethink นะคะก็คือ ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยตนเองก่อนก็คือการที่เราเนี่ย คิดว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญกับเราอย่างไรแล้วมันถ้าเราไม่ทำตามรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อตัวเรายังไงตรงเนี้ยค่ะก็คือการที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวเองแล้วเนี่ยต่อไปกระบวนการต่อไปมันก็จะดีขึ้นเนาะในระดับระบบ ในระดับองค์กรในระดับประเทศในระดับระหว่างประเทศก็จะดีขึ้นค่ะ
ครับผม ต่อไปนะครับคือตัว reduce นะครับผมก็คือ reduce คือการลดนะครับลดอะไรลดการใช้ทรัพยากรที่เกินขีดจำกัดนะครับผมเกินขีดจำกัดก็คือว่าเรามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
อืม
อย่าพยายามที่จะไปขวนขวายหรือหาเพิ่มเติมหรือไปทำลายระบบนิเวศที่ มีความสมดุลอยู่แล้วนะครับของโลกใบนี้เพราะถ้าระบบนิเวศของเราถูกทำลายไปเมื่อไหร่แล้วเนี่ยโลกของเราจะ
ค่ะ
ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะเกิดปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติภัยพิบัติต่างๆมากมายนะครับก็ทุกวันนี้โลกเราก็ร้อนอยู่แล้วเห็นไหมครับว่าน้ำท่วมเอ่ยแผ่นดินไหวเอ่ยเนี่ยก็เกิดถี่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ลดที่จะใช้ทรัพยากรที่เกินขีดจำกัดแล้วเนี่ยโลกของเราก็ไม่มีทางที่จะดีไปกว่านี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับ
ส่วนต่อไปนะคะก็คือ reuse ตรงเนี้ยค่ะก็คือการที่เราควรจะ อยู่ในบ้านเนาะเราก็สำรวจของที่เราซื้อมาก่อนว่า ถ้าเราเพิ่งใช้เพียงหนเดียวเนี่ยเราก็อาจจะเอามาใช้ซ้ำได้อีกเพื่อที่จะไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการการ reuse ตรงเนี้ยก็จะทำให้บรรจุภัณฑ์หรือ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยมันลดลงเนาะก็คือ
อืม
ก็คือไม่ไปซื้อเข้ามาเพิ่มอีก
ครับผมต่อไปคือ recycle นะครับบางคนสงสัยนะครับว่า reuse กับ recycle เนี่ยมันต่างกันยังไง
ค่ะ
ความจริงแล้ว reuse คือการนำกลับมาใช้ใหม่ใช้ซ้ำถูกไหมครับ แต่ว่าการใช้ใหม่ใช้ซ้ำของ
อ่าใช่ค่ะ
reuse เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่า recycle เนี่ยคือการนำมาใช้ซ้ำและปรับนะครับ
ใช่ค่ะ
ปรับเพื่อนำมาใช้ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ recycle คือการนำอย่างเช่นกระป๋องน้ำเป๊ปซี่เนี่ย ก็คือถ้าเกิดเรา
อ่า
reuse ก็คือเราก็เอาทั้งกระป๋องเป๊ปซี่ครับมาใช้ใหม่ใช้ซ้ำแต่ว่าถ้าคือการ
อืม
recycle เนี่ยคือการนำเอากระป๋องเป๊ปซี่ไป
อาจ จะเป็นฝาก็ได้เนาะเอาไปทำเป็นขาเทียมอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ ถูกต้องไปดัดแปลงนะครับให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับนี่คือ recycle นะครับผม ต่อไปคือการ recondition นะครับ recondition คืออะไรคือการที่ของหลายอย่างเนี่ยสามารถปรับแต่งซ่อมแซมและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ดังเดิมนะครับผมก็คือว่า ดูนะครับว่าการปรับแต่งซ่อมแซมเนี่ยก็ต้อง ดูเรื่องของ เขาเรียกว่าการชำรุดหรือว่าความเสียหายของอุปกรณ์นะครับก็ต้องดูว่าอายุใช้งานมีเท่าไหร่แล้ว สามารถใช้ต่อได้ไหมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าสามารถใช้ต่อได้ก็โอเคเรานำมา ดัดแปลงแล้วก็ซ่อมแซมมันกลับมาใช้ใหม่นะครับผม
ค่ะ ต่อมาก็คือ refuse ก็คือ ง่ายๆก็คือการปฏิเสธนะคะก็อาจจะปฏิเสธการใช้สินค้าฟุ่มเฟือยอะค่ะเพื่อลดปริมาณขยะในโลกลงเนาะอืม
ใช่ครับผมก็ทุกวันนี้นะครับขยะก็ ในหลายประเทศนะครับก็มีประมาณวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าพันล้านตันนะครับผมก็คือถ้าทุกโลกทั้งโลกทุกประเทศเนี่ยเผาขยะพร้อมกัน ท่านผู้ฟังลองคิดดูครับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ของเสียเอยหรือว่ามลพิษเอยเนี่ยก็จะเกิดขึ้นทำให้โอโซนนะครับซึ่งเป็นตัวที่กรองรังสี UV เนี่ยถูกทำลายพอโอโซนถูกทำลายนะครับรังสี UV สามารถเจาะทะลุเข้ามาได้ก็ จะเกิดเขาเรียกว่าภาวะที่ทุกคนเป็นมะเร็งผิวแดด
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ มะเร็งผิวเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยปวดแสบปวดร้อนที่ผิวแล้วก็ผิวเสียด้วย
ค่ะ อืม
นะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับคือการ return นะครับ return ก็คือตามชื่อเลยครับการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็คือเราเมื่อเราใช้ทรัพยากรไปแล้วเนี่ยเราก็ควรจะปลูกหรือว่าควรจะ สร้างใหม่นะครับให้เท่ากับจำนวนเดิมที่มันมีอยู่
อ่าใช่ค่ะ
อย่างเช่นเรา เขาเรียกว่าเราใช้ดินไปเพื่อการสร้างบ้านหรือว่าตัดต้นไม้ไปเพื่อทำกระดาษเองเนี่ยเราก็ควรจะปลูก ต้นไม้กลับมาให้เท่าเดิมแล้วก็ควรจะรักษาหน้าดินรักษาบำรุงดินให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ต่อๆไปในอนาคตนั่นเองเนาะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ โอเค
โอเคนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าผู้ฟังก็จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะครับจากเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
Green Ocean Strategy ของเรานะครับก็
ค่ะ
วันนี้นะครับรายการของเราก็มาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วก็หมดเวลา
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเราเองก็ ตอนนี้ก็กำลังจะ
ค่ะ
บอกลาท่านผู้ฟังกันนะ
โอเคก็อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คือติดตามข้อมูลข่าวสารของกระทรวงการต่างประเทศได้ที่ mfa.go.th หรือว่าเข้าไปที่ Facebook นะคะ ก็คือ Thai MFA Thai MFA หรือ search ว่ากระทรวงการต่างประเทศเนาะ ส่วนรับฟังรายการวิทยุสราญรมย์ย้อนหลังได้ที่ saranrom.mfa.go.th หรือว่าอยากจะ เห็นตัวพวกเราเป็นๆเนาะก็คือเข้าไปดูวิดีโอที่ YouTube หรือ Facebook saranrom radio นะคะ ได้เหมือนกันค่ะ
ครับผมก็นะครับสำหรับวันนี้ก็รายการของเราก็หมดเวลาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับก็ยังไงก็รับชมรับฟังได้ใหม่นะครับในเทปหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ